วันพระในประเทศศรีลังกา มนุษย์ทุกชาติทุกภาษารู้จักพระจันทร์ดวงเดียวกัน แต่พระจันทร์ให้ความหมายแก่ทุกคนไม่เหมือนกัน แล้วศรีลังกา ดินแดนที่แวดล้อมด้วยพระพุทธศาสนามายาวนาน พระจันทร์มีความหมายกับพวกเขาอย่างไร ชาวศรีลังกาถือเอาวันพระจันทร์เต็มดวง หรือวันขึ้น15ค่ำเป็นวันพระ และใช้วันพระเพื่อสร้างศรัทธา จูงใจผู้คนไม่ให้หลงลืมเหตุการณ์สำคัญในอดีต ด้วยการผูกโยงเรื่องราวครั้งพุทธกาล และประวัติพุทธศาสนาของศรีลังกาในทุกๆเดือน ไว้กับวันพระของเดือนนั้นๆ ปรากฏในหนังสือพุทธศาสนาให้เด็กและคนทั่วไปได้ศึกษา เช่น วันพระเดือนธันวาคม เป็นวันหวนรำลึกถึงการเดินทางจากอินเดียของพระสังฆมิตตาเถรี ที่ได้อัญเชิญหน่อพระศรีมหาโพธิ์จากพุทธคยา มาประดิษฐานที่เมืองอนุราธบุระ หรือวันพระในเดือนมกราคม จะได้รำลึกถึงการเสด็จมาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบนเกาะลังกาเป็นครั้งแรก ด้วยความผูกพันกับพระพุทธศาสนามายาวนาน รัฐบาลจึงประกาศให้วันพระเป็นวันหยุดราชการ เพื่อรักษาวิถีชาวพุทธให้มีโอกาสเข้าวัด บำเพ็ญบุญ ปฏิบัติธรรม และส่งเสริมวัฒนธรรมชาวพุทธให้เข้มแข็ง คนที่นี่จึงมีกิจวัตรที่ทำทุกๆวันพระ คือนัดพบกันทำความดีที่วัดใกล้บ้าน รีบตื่นนอนแต่เช้าตรู่ ชำระกาย วาจา ใจ ให้สะอาดบริสุทธิ์ โดยมีเด็กและผู้ใหญ่นับร้อย สวมชุดขาวๆ พากันเข้าวัดพร้อมรอยยิ้มสดใส ชาวศรีลังกาเรียกวันพระของตนว่า โปย่า หมายถึงวันถือศีลอุโบสถ และการรักษาศีลแปดในวันพระก็เป็นที่นิยมกันมากในปัจจุบัน จึงมักได้ยินเสียงสวดมนต์ อาราธนาศีล ดังกึกก้องแต่เช้าในทุกชุมชน เพราะฝึกอบรมใจมายาวนาน คนที่นี่จึงกลายเป็นคนสมถะ พอถึงวัด ใครสมัครใจอยู่ตรงไหน ก็ปูเสื่อนั่งกันตรงนั้น ไม่ว่าจะเป็นโคนไม้ ต้นโพ ศาลา หรือระเบียงวัด และยังมีความอ่อนน้อมถ่อมตน พร้อมคุกเข่าก้มกราบทุกเมื่อ ณ ทุกขณะจิตที่ได้น้อมรำลึกถึงพระรัตนตรัย อันเป็นที่พึ่งสูงสุดของชีวิต ในระหว่างวันที่วัด ใครอยากได้บุญแบบไหนก็ทำได้เต็มที่ เช่นผู้ใหญ่ใจดีเหล่านี้ มาแจกอาหารกันฟรีๆ เอาบุญกับสาธุชนที่เข้าวัด ชาวศรีลังกายังใช้โอกาสนี้ทำสมาธิ ระลึกถึงความดี ก่อนจะแห่แหนมาฟังธรรมในช่วงบ่าย ซึ่งพระอาจารย์มักเทศสอน โดยเน้นหลักธรรมให้ทำความดี ละเว้นจากบาป และอบายมุขทั้งปวง ทำให้ชาวพุทธที่นี่มีหลักธรรมไว้แก้ไขปัญหาชีวิตในปัจจุบัน การแสดงธรรมไม่ได้เป็นเพียงในวัดเท่านั้น แต่ยังถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศ ผ่านโทรทัศน์หลายช่อง จุดที่น่าสนใจที่สุดคงจะอยู่ที่การแสดงธรรมที่ทำเนียบรัฐบาล เพราะมีผู้นำประเทศ คือประธานาธิบดี แม้ท่านจะมีภารกิจมาก ก็ยังปลีกเวลามาฟังธรรม พร้อมข้าราชการและประชาชนนับร้อยได้เสมอ ไม่เพียงแค่สนับสนุนให้คนฟังธรรม รักษาศีล แต่รัฐบาลยังออกกฎหมายเพื่อไม่ให้คนทำผิดศีลอีกด้วย หากลัดเลาะไปตามถนน จะพบว่าบรรดาร้านเหล้าปิดให้บริการทุกที่ ทั้งในห้างดังและร้านทั่วไป ซึ่งการปิดร้านเหล้าก็ไม่ต่างจากการปิดอบายให้แก่พี่น้องร่วมชาติ
මේ වත්මන් රජය තුළ මතට තිත, ඒ වගේම දුන්පානය වැනි දේවල් නතර කරන්නට පියවරෙන් පියවර කටයුතු කිරීම ගැන මේ වෙලාවේදී අපේ ප්‍රසාදය පළ කරන්නට කැමතියි. එනිසා තමයි අපේ මනුස්ස හදවත්, මිනිස් හදවත් තුළ සාර ධර්ම, ගුණ ධර්ම ඇති කරලා ඒ ගුණ ධර්ම තුලින් අපිට පුළුවන් ඒ අපි පුරාණ කාලයේ සඳහන් කරපු පෙරදිග ධාන්‍යාගාරය, ඒ වගේම ධර්ම ද්වීපය කියන තත්ත්වය ඇති කරගන්නට. ඉතින් එබඳු මාර්ගයක් අද අනුගමනය කරනවා කියන එක අපිට අවබෝධ වීගෙන යනවා. ඒ ගැන මේ ජනාධිපතිතුමා ඇතුළු මේ හැම දෙනාටම අපේ කෘතඥතාව මේ වෙලාවේදී පළ කරන්නට කැමතියි.
นับได้ว่าชาวศรีลังกาใช้วันพระสำหรับทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนาอย่างเต็มที่ สิ่งที่ทำทั้งหมดก็ได้ช่วยกระตุ้นให้ผู้คนอยากทำความดีในวันต่อๆไปจนเป็นนิสัย ซึ่งหากทุกประเทศเอาจริงเอาจังได้เช่นนี้ เชื่อแน่ว่าเมืองพุทธจะไม่มีวันกลับกลายเป็นอดีตเมืองพุทธอย่างแน่นอน